สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เรามีไอเดียแบบบ้านชั้นเดียว โทนสีครีมอ่อนดูสว่าง ฟังก์ชันครบครัน ซึ่งมีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัว แถมยังมีพื้นที่จอดรถได้ 1 คัน บ้านหลังนี้สร้างขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นผลงานการออกแบบและการก่อสร้างโดย UD.Home รับสร้างบ้าน ซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้างราวๆ 1.7 ล้านบาทเท่านั้น เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาไอเดียการออกแบบบ้านอยู่นั้น ลองรับชมบ้านหลังนี้กันดูนะคะ เพื่อเป็นทางออกที่ดี พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ บ้านนี้เป็นหลังคาทรงปั้นหยา กว้างคลุมตัวบ้าน เลือกใช้กระเบื้องโทนสีเทาเข้ม รับกับขอบพื้นผนังด้านล่างที่ใช้โทนสีเทาอ่อน ผนังภายนอกใช้โทนสีครีมอ่อน แต่งด้วยบัวปูนสีน้ำตาลเข้ม เป็นลายเส้นตัดแต่งตัวบ้าน ตัวบ้านยกพื้นต่ำ มีการติดตั้งบันไดทางขึ้นด้านหน้าบ้าน ติดไฟกิ่งนอกที่เสาและผนังด้านหน้าช่วยส่องสว่าง เลือกใช้ฝ้าแบบเรียบผสมกับแบบที่มีรูระบายอากาศ ผนังด้านข้างของตัวบ้านใช้หน้าต่างแบบ1ช่อง เรียงตลอดแนวผนัง ช่วยรับแสงสว่างเข้าไปด้านใน ด้านหลังใช้ผนังโทนสีครีม ทาสีขอบพื้นเทาด้านล่าง ช่วยกันเปื้อนผนัง ทำพื้นพิมพ์ลายเป็นทางเดินกว้างรอบตัวบ้าน ด้านข้างอีกฝั่งของตัวบ้าน ทำเป็นโรงจอดรถด้านข้างตัวบ้าน เลือกใช้โทนสีครีมน้ำตาลเป็นธีมเดียวกัน ตัวบ้านฝั่งนี้เป็นห้องครัวอยู่มุมด้านหน้า ทำช่องลมกว้างช่วยระบายอากาศ มีประตูเข้าออกห้องครัวจากฝั่งโรงจอดรถ โรงจอดรถทำฝ้าเรียบด้านบน ติดตั้งไฟดาวไลท์ สามารถประยุกต์ใช้กับงานพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมสังสรรค์ด้านนอกได้ ตกแต่งผนังด้วยระแนงไม้สีน้ำตาลเป็นธีมเดียวกันกับโทนสีบัวปูนของตัวบ้าน ช่วยให้อากาศไหลผ่านได้ดี กลับมาดูในส่วนของมุมหน้าบ้าน ทำหลังคาทรงแฝดติดไฟดาวร้ายช่วยส่องสว่างที่ฝ้าด้านบน ปูพื้นกระเบื้องสีเทาอ่อน พื้นที่เปิดโล่งสามารถขึ้นลงได้รอบด้าน บริเวณห้องโถงในตัวบ้านมีพื้นที่ที่กว้างขวาง ด้านซ้ายมือทำผนังกั้นส่วนสำหรับเป็นมุมรับแขก มีหน้าต่างผนังสองด้าน ช่วยรับแสงและระบายอากาศภายในห้อง ปูพื้นกระเบื้องแบบเรียบโทนสีน้ำตาลอ่อน ด้านหลังเป็นห้องน้ำส่วนกลางของบ้าน เลือกใช้ประตูสีขาว มีห้องน้ำ2ห้องทางด้านหลัง เลือกใช้บานประตูสีเบจทั้ง2ห้อง ประตูบานกระจกด้านขวามือเป็นส่วนของห้องครัว และห้องนอนใหญ่อยู่มุมด้านหลัง ห้องน้ำส่วนกลางของบ้านตกแต่งด้วยการกุกระเบื้องแบบเต็มผนังห้อง ภายในใช้กระเบื้องโทนสีครีมน้ำตาลเป็นธีมเดียวกันทั้งหมด ก่อผนังกั้นส่วนอาบน้ำไว้มุมด้านใน มีช่องลมด้านบนช่วยรับแสงและระบายความชื้นภายในห้อง ห้องนอนทั้งหมดมี 3 ห้อง ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ ตกแต่งเป็นโทนสีขาว ปูพื้นกระเบื้องโทนสีน้ำตาลแบบเดียวกับห้องโถงรับแขก ในห้องนอนนี้มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ภายในห้อง ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆ ห้องน้ำก่อเคาน์เตอร์อ่างล้างไว้ด้านขวามือใกล้กับประตู สะดวกสบายต่อการใช้งาน ก่อผนังกั้นส่วนอาบน้ำไว้ด้านในแบบเดียวกับอีกห้อง มีช่องลมด้านบนช่วยระบายอากาศแบบเดียวกัน ห้องนอนห้องที่ 2 อยู่ตรงกลางด้านหลัง ใช้ผนังแบบเรียบโทนสีขาว ทำฝ้าหลุมเล็กน้อยด้านบน ติดโคมไฟกลางห้องและไฟดาวไลท์ช่วยส่องสว่าง และห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่ 3 อยู่มุมด้านซ้ายมือด้านหลัง มีหน้าต่างบานกระจกที่ผนังสองด้านช่วยรับแสงและลมระบายอากาศ ห้องครัวเลือกใช้เป็นโทนสีขาวเข้าธีมเดียวกัน ก่อผนังฝั่งเคาน์เตอร์ครัวช่วยกันเปื้อนผนัง และดูแลความสะอาดได้ง่ายขึ้น มีทั้งหน้าต่างและช่องลมช่วยรับแสงและระบายกลิ่นอาหารด้านใน และนี่ก็คือไอเดียแบบบ้านสไตล์คอนเทมโพรารี 1 ชั้นที่มาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและนำไปใช้ได้จริงนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ